กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Point Blank เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอัพ patch แห่งชาตินะครับ <laughs> ก็วันพุธนะครับ เป็นวันอัพ patch ของ PB นะครับผมคลังแสงมีอะไรบ้างนะครับผมอุ้ยปืนลายสวยนี่ว่าเท่ไปดู patch บ้างนะครับ patch อะไรบ้างอุ้ยนี่ patch คนรวยครับผมต้องเข้าใจนะฮะนี่ patch ปืนสวย และรวยมากนะคนที่ซื้อ ก็รวยมากนะโอเค อ้าวชิบหายลืมครับผมเอาใหม่เข้ามาครับผม ที่ผมมาพูดถึงก็คือ sniper นั่นเองนะครับ sniper AS50G นะครับ เป็นปืนที่รอคอยมานานแล้วนะครับ เพราะว่ามันเอาเข้าของต่างประเทศก่อนจะมาเข้าไทยนะครับ นี่ก็เป็นวันแรกนะครับ ที่เอาเข้าไทยมานะครับผมโอเค ก็เดี๋ยว status อะไรนี่ค่อยมาดูที่หลังนะครับเนี่ยฮะ status ก็ดูกันไปนะครับ แต่ความแรงแรงนะครับแรงตั้ง90นู่น เช็ดโครกเช็ดโครก มาแรกๆก็ย้อมสีมาเลยนะครับ สีทองอลามแท้แลตะลึงเลยนะครับ คือผมก็รู้แล้วมันปืนเนี่ยมันจะเข้ามาไทยนะครับ เพราะผมก็ไปดูในเพจของ PB Point Blank Up New Update Thailand นะครับ อย่ารอช้าแล้วก็เข้าไปดูกันในเกมโลด แล้วก็มาอยู่กันในเกมแล้วหรือนี่โอ้โหมาปุ๊บก็ตุ้มเลยโอเค เรามาดูตัวปืนกันนะผม ตัวปืนนี่ผมบอกไว้เลยนะฮะเป็น ตัวปืนที่เหมาะเจาะแล้วก็ใหญ่มโหฬารอลามแท้แลตะลึงมากนะครับ เพราะว่าคือใหญ่ เข้าเท่ากับ Barrett ก็ว่าได้นะครับผม ผมชอบลายสีทองมากเลย นะสับปุ๊บปุ๊บสับโชว์นะครับผมสับโชว์คือ delay การสับมันหนักจริง ๆนะครับ นะผมว่ามันไม่เหมาะสำหรับ คนที่เล่นระยะใกล้นะครับเพราะว่าดูนี่ฮะมันซูมได้2ชั้นนะครับผม คือถ้าเล่นระยะใกล้นะครับผมมันน่าจะลำบากนะ เพราะมันทำให้เหมาะสำหรับเอาไว้เล่นระยะไกลนะครับผมระยะโคตรไกลอะครับ คือ snipe ก็เล่นระยะไกลอยู่แล้วแต่อันนี้โคตรไกลนะครับ คือมันหนักจริง ๆ นะครับผมดูดิ คือสับยิงนี่ยากนะครับผม นะครับผมนะผมจะอุ๊ย นะครับผม มาดูกันหน่อย ผมจะลองหาเหยื่อกัน หาเหยื่อยิงระยะไกลกันครับ มาหาก่อนซูมซูมระยะไกลโหเฮ้ยเจอเยอะเหยื่อเจอเหยื่อเอ้ยเอาทำไมไม่ยิงผมอ่ะโอ้โหถ้ามันยิงผมนี่ผมร่วงไปตั้งนานแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเจอเหยื่อเจอเหยื่อเจอเหยื่อโอ้โหตัวไม่เต็มนัดเดียวจอดนะครับ เพราะผมมีฉายา <laughs> ระยะเรียกว่าผมมีฉายาความเสียหายระยะไกลนะครับมันเลยแรงเป็นพิเศษนะครับเอ้ยเอ้ยเออเออ เออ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 มึงไม่โดดเออโอ้โห มึงวิ่งล่อกูทำไมเนี่ย <laughs> มาต่อกันเถอะครับโอ้ข้างล่างโอ้โหนี่โอ้โหผมติดนิสัยคลิกขวาให้มันหยุดซูมนะครับแต่มันคือมันไม่เข้ากับตัวผมเลยอะคือผมชอบ snipe ที่แบบว่า คลิก อะไรว่าคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็หยุดซูมนะครับแต่คลิกขวามันก็ซูมเข้าไปอีก โคตรจิตเลย นะครับ แต่ครับผมว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ชอบเล่น snipe ออกแนว Dragunov นะครับ นะครับผมอึ๊บอึ๊บอึ๊บอึ๊นะฮะโอ้โหผมนี่คลิกซูมไม่เป็นเลยนะฮะอึ๊บอึ๊บ เนี่ยนะเปลี่ยนปืนกระสุนก่อนกระสุนหมดแล้วโอ้โหร่วงเลยจ้ะ นะผมว่าเล่นเดี๋ยวผมว่าเล่นแล้วไกลน่าจะได้เปรียบนะปืนนี้ได้เปรียบสุดๆอ่ะเพราะว่ามันซูมได้2ชั้นนะครับ โอเคเรามาซูมยิงกันเถอะเอาศพ แต่ลงมายิงข้างล่างเนี่ย ผมไส้ ได้ตัวหนึ่งแล้วอีกตัวอยู่ไหนโอ้อ้าวอยู่นั่นเอง มาเป็น ผมว่าปืนเนี้ยถ้าจะให้เหมาะนะครับผมไปเล่นด่านที่มันไกลๆครับผมด่านอะไรก็ได้ที่ว่าโคตรไกลนะครับผมด่านนี้ก็เล่นได้นะครับผมแต่ว่า มันยังไม่พอไกลยังไม่พอนะครับเพราะว่ามันซูมแค่ชั้นเดียวก็โอเคแล้วครับ ถ้าซูม2ชั้นนี่มันก็เกินไปนะครับแต่ก็ผมว่าแรง คือเมื่อกี้เห็นไหมครับคือแรงดีดกลับของกระสุนนะครับเร็วมากนะครับคือมันนิ่งมากนะถ้าเทียบกับ Dragunov นะครับผมว่า Dragunov นี่ก็ พอๆกันครับผมแต่ผมว่าอันนี้จะนิ่งกว่า Dragunov นะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับผมโอเคทดสอบกับ Dragunov มันนิ่งเท่ากันไหม ดูครับผม แต่อันนี้มันดูออกแบบแฉกๆนะครับผมคือไม่เหมือนกับนะไอที่ผมเล่นเมื่อกี้นะครับ แต่กับ AS นะครับผมนะครับ ก็ผมว่า คล้ายๆกันครับคล้ายคลึงกันมากครับแต่ถ้าพูดถึง damage ผมว่าคือความดีและความงามและ damage อะไร aim speed อะไรเนี่ยผมให้ ของให้ปืน AS นะครับ AS น่าจะดีกว่านะครับดีกว่า 100% นะครับ ทั้ง damage ทั้งการถือปืนแล้วไม่หนักนี่ AS เลยนะครับดูครับผมปึ้งปึ้งนะครับร่วงง่ายมากนัดเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ผมชอบลักษณะปืนมากเหมือน Barrett มากๆแต่เสียงมันเบาๆนะครับ <laughs> โอเคโอ้โห Dragunov นี่ผมยิงโดนยิงไป3ตัวแล้วท่าน Dragunov ยิงผมร่วง3ตัวแล้ว ท่าน Dragunov อยู่ไหนครับผมขอยิงคุณโอ้โหขึ้นถึงบ้านเลยโอ้ <coughs> อันนี้ถือมีดรอปืนผมเลยเหรอเนี่ยเมื่อกี้เห็นไหม <laughs> โอเค จะได้ค่อยยิงไปนะครับเล่นปืนนี้ต้องใจเย็นมากๆนะครับผมต้องแอบยิงนะครับเหมือน ต้องเป็นสายแอบนะครับผมถ้าออกไปบูนี่บูไม่ได้นะครับมันต้องระดับไปพวกเคทงเคแท็กบาลง Barrett อย่างนี้นะครับได้แน่นอนนะครับ สำหรับผมนี่ต้องระดับเอ้าโหขึ้นมีดมาฟันคาบ้านเลยแหม โหดร้ายซะเหลือเกินคนคนนี้ ยิงหน่อยขอยิงหน่อยเดี๋ยวผมขอยิง ไม่โดนอีก เฮ้ยมีดคืนได้เปล่าวะเฮ้ยมันมาละโอ้โหเล่นมีดละ ระเบิด เฮ้ยมาตัวเอาระเบิดไปกิน มาเป็นขบวนการ เรนเจอร์เลยใช่ไหมมาแล้วมาแล้วมีดโอ้โหวิ่งเข้าบ้านเลยโอ้โห สุดๆเลยคนคนนี้ มันไม่ยอมมันต้องได้ให้ได้มันบอกเฮ้ยระเบิด โอเค เราไปยิงปืนกันต่อดีกว่าการเล่นมีดเก็บไว้ก่อนนะครับ อุ้ยเจอเหยื่อเจอเหยื่อเจอเหยื่อยิงไม่โดนโอ้โห my god นะครับ ปืนนี้ฮะเล่นง่ายสุดๆเลยนะครับโอ้สำหรับใครที่ว่าอยากจะหัดสไนนะฮะอีกทางเลือกหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเล่น จะหัดสไนนะครับ ผมว่ามันดีสุดๆอะเบาด้วย สวยด้วยเช็ดครบอ้าวหายใครยิงเนี่ย ล่วงต่อหน้าโอ้โหล่วงอีกแล้วจ้า โอเคเราได้ เจ้าขึ้นนะครับ <laughs> ร้อนเกมมิ่งนะครับ โอเค สูงอุ้ยระเบิดมาตูมเลย เฮ้ย ล่วงอีกแล้วค่ะ เคตรงเคแท็กนี่สุดๆเลยนะครับ <laughs> โอ้โหทีมผมแม่งเล่นสไนเก่งว่ะ จริงๆเนี่ยคนคนนี้ ผมชอบปืนนี้นะเอาจริงๆนะผมชอบแต่ผมไม่ชอบในการซูมนะครับนี่ มี คือไม่เด่นอยู่2จุดนะครับผมคือการซูมกับการสับนะครับผม สับมันดีเลยเกินไปอ่ะมันบู๊ไม่ได้ <laughs> โอ้ยยิงโดนเฉยเลยโอเคครับก็จบแล้วแหละนะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ลองไปซื้อเล่นกันดูนะครับเพราะเป็นปืนที่ดีนะครับผมดีมากๆนะครับผม นะครับ ก็เป็นอะไรที่อยากจะแนะนำนะครับปืนนี้แนะนำนะครับผมแนะนำสำหรับใครที่ชอบแนวกันดากอนนอฟหรือชอบไม่ชอบบูทชอบ คือชอบเขาเรียกว่า จะบอกว่าชอบออกแนวดากอนนอฟประมาณนี้นะครับออกจะแบบว่าช่วยเพื่อนจากข้างหลังนะครับเพราะว่าปืนที่ซูมได้ไกลมากนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดู status ของปืนนะครับผม อยู่ไหนนะอันนี้ครับผมก็นี่นะครับ power อยู่ที่ 90 นะครับ M speed ก็คือการความเร็วในการ เคลื่อนที่นะครับก็เหมือนว่ามันเบานะครับผมปืนนี้เบาๆนะครับโอเคแต่เขาเรียกว่าการยิงต่อเนื่องนะครับผมถ้าเทียบกับ Dragunov การยิงต่อเนื่องอยู่ที่ 39 ใช่ไหมของ Dragunov นะครับ ของ Dragunov อยู่ที่ 39อันนี้อยู่ที่ 40 นะครับการยิงต่อเนื่องอยู่ที่ 40 นะครับ คือดีกว่า Dragunov ทุกอย่างนะครับยกเว้นกระสุนน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับแต่ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับปืนนี้นะครับ ถ้าใครที่ชอบนะครับ ก็ลองไปหาซื้อมาดูนะครับผมนะครับ ราคาอยู่ที่990 แคทนะครับ ก็ประมาณถ้าตีไปเงินผมตีไปให้10 บาทเลยกัน ก็บอกแล้ว10 บาทนะครับ1วัน10 บาทนะครับโอ้ถ้าใครที่ชอบมากๆนี่จัดไป30 วันไปเลยครับผม <laughs> โอ้แต่ผมระดับผมนี่เติมไม่ได้หรอกมันแพงไปครับ <laughs> โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ จุ๊บๆ บ๊ายบาย